ค่ะสำหรับบทที่ 1 ปัญหาและความเป็นมา ด้วยสาเหตุที่นำบทเรียนเรื่องการปลูกพืช ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสาระการเรียนรู้ วิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 มาใช้ในการสร้างบทเรียนสำเร็จรูป เพราะวิชางานเกษตรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการงาน อาศัยการปฏิบัติโดยตรง ซึ่งครูผู้สอนมีเวลาเพียงแค่ 2 คาบ หรือประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งไม่เพียงพอต่อการเรียนการสอน ดังนั้นครูผู้สอนจึงใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการพัฒนาการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวมาช่วยในการสอนครั้งนี้ค่ะ โดยครูผู้สอนจะกำหนดเนื้อหาวัตถุประสงค์ ตลอดจนวิธีการสื่อสารไว้ล่วงหน้า ทำให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้า ประเมินผลการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีการเสริมแรงเป็นระยะระยะ เนื้อหาของบทเรียนจะถูกกำหนดหรือแบ่งออกเป็นตอนๆ เป็นกรอบ แล้วเฉลยในกรอบถัดไป ทำให้ดึงดูดความสนใจแก่ผู้เรียน จึงเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองและค้นหาคำตอบได้ทันทีด้วยบทเรียนสำเร็จรูป จึงจัดเป็นกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้นักเรียนสร้างประสบการณ์ที่มีความหมายเฉพาะตนเอง มีการวิเคราะห์ ไตร่ตรอง และมีประสบการณ์นำไปสู่ความคิดที่รวบยอด และปฏิบัติได้จริง สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และนำไปใช้สอดคล้องให้เข้ากับชีวิตประจำวัน เกิดความคิดสร้างสรรค์ ทำให้คิดเป็นและแก้ปัญหาเป็นค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยข้อที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างคะแนนก่อนเรียน และหลังเรียนของนักเรียนที่เรียนด้วยชุดบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวของกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี วัตถุประสงค์ของการวิจัยข้อที่ 2 เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการพัฒนาการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัว กลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขจรโรจน์วิทยา สังกัดคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กรุงเทพ จำนวน 40 คน โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป สำหรับตัวแปรที่เกี่ยวข้องในการวิจัย ตัวแปรต้น การจัดการการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตัวแปรตามคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ขอบเขตของข้อมูลที่นำมาศึกษา การใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัว เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการงานระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้สาระที่ 1 การดำรงชีวิตและครอบครัว เรื่องการดำรงชีวิตและครอบครัว ที่เป็นการทำงานในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ว่าด้วยงานเกษตรและวิชาอื่นๆ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับระยะเวลาการทดลองในการทำวิจัยครั้งนี้ ใช้เวลา1ภาคเรียน ปีการศึกษา 2547 ใช้เวลาในการทดลอง 4 ชั่วโมง สำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เป็นกลุ่มสาระที่ช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในการดำรงชีวิต และรู้เท่าทันในการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ปัจจุบัน สามารถนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ และเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ในการทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ และแข่งขันในสังคม และในสากลได้ ให้เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ รักในการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียง และสงบสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรเบญจามฤตนะคะ วันนี้จะมาอธิบายวิจัยบทที่2นะคะ คือเอกสารและวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ หลักๆในบทที่2นะคะ จะมีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันค่ะ คือหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จิตวิทยาในการสอน งานเกษตร และบทเรียนสำเร็จรูป หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เป็นหลักสูตรที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ มีทักษะ มีเจตคติ และมีคุณธรรมพื้นฐานควบคู่กับความเป็นสากล มีสมรรถนะทั้งหมด 5 ด้านนะคะ คือ 1. สมรรถนะการสื่อสาร 2. สมรรถนะการคิด 3. สมรรถนะการแก้ปัญหา 4. สมรรถนะการใช้ทักษะชีวิต 5. การใช้เทคโนโลยีนะคะ ควบคู่ไปกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในการพัฒนาผู้เรียน จิตวิทยาในการสอนนะคะ ครูต้องมีหลักการสอนให้นักเรียนบรรลุจุดประสงค์ที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ การสอนอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบขึ้นอยู่กับครูว่าจะใช้หลักการสอนอย่างไร ให้นักเรียนพึงพอใจและเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีมีทั้งหมด 4 สาระนะคะ คือ 1. การดำรงชีวิตและครอบครัว 2. การออกแบบและเทคโนโลยี 3. เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 4. การงานอาชีพ ในด้านงานเกษตรนะคะ หลักๆจะมีอยู่ 2 อย่างคือ หลักการปลูกพืชผักสวนครัว เช่น อาศัยส่วนต่างๆของพืช และการปลูกด้วยเมล็ดค่ะ 2. หลักการบำรุงรักษานะคะ เช่น การให้น้ำ การใส่ปุ๋ย การกำจัดศัตรูพืช พืชผักสวนครัวในปัจจุบันนะคะ มีเป็นจำนวนมากและสามารถบริโภคได้ทุกชนิด แต่ละชนิดมีการปลูกที่ยากที่ง่ายต่างกัน ต้องศึกษาและควบคุมการทำงานให้ดีนะคะ บทเรียนสำเร็จรูป บทเรียนที่จัดทำขึ้นนี้เป็นเครื่องมือในการจัดทำกิจกรรมการเรียนการสอนการเรียนรู้ด้วยตนเอง เนื่องจากมีเนื้อหาที่ง่ายนำไปสู่เนื้อหาที่ยาก ลักษณะของบทเรียนสำเร็จรูปนะคะ จะประกอบด้วยการอธิบายเนื้อหา แบบประเมินก่อนเรียน เนื้อหาสาระและกิจกรรม คำถาม เฉลย และประเมินผลหลังการเรียนนะคะ กรอบแนวคิดในการทำบทเรียนนะคะ จะมีกรอบตั้งต้น คือการนำเข้าสู่บทเรียน กรอบฝึกทักษะ คือผู้เรียนมีโอกาสได้ทำแบบฝึกหัดและฝึกทักษะนะคะ กรอบรอง กรอบส่งก่อนส่งท้ายนะคะ เป็นกรอบที่ผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆมาทั้งหมดแล้วนะคะ และกรอบส่งท้ายเป็นการสรุปเนื้อหาอย่างเข้มข้น และมีความยากกว่าเนื้อหาที่ผ่านๆมานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับเนื้อหาของบทที่ 3 นะคะ เป็นวิธีการดำเนินงานวิจัยค่ะ จะแบ่งหัวข้อของการดำเนินงานออกเป็น 5 หัวข้อด้วยกัน 1. รูปแบบของการวิจัยนะคะ ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ เป็นการวิจัยเชิงทดลอง โดยมีการใช้บทเรียนสำเร็จรูปกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 40 คนด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนขจรโรจน์วิทยาค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้มีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นะคะทำการศึกษาหลักสูตรรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. ทำการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้บทเรียนสำเร็จรูปในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งรวมถึงทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและการพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปค่ะ 3. นะคะทำการกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง โดยประชากรจะเป็นเด็กนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 275 คน จาก 7 ห้องเรียน สำหรับกลุ่มตัวอย่างนะคะ ผู้วิจัยได้ทำการสุ่มตัวอย่างแบบยกกลุ่มจำนวน 40 คนค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ผู้วิจัยนะคะได้มีการใช้เครื่องมือในการวิจัยดังนี้ค่ะ 1. แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยเป็นบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวค่ะ 2. ศึกษาขั้นตอนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และองค์ประกอบที่สำคัญในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ 3. สร้างแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปจำนวน 4 แผนด้วยกันค่ะ 4. ศึกษาการหาคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป 5. กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ 6. สร้างบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวค่ะ 7. สร้างแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่ใช้บทเรียนสำเร็จรูปค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 1 ทำการกำหนดระยะเวลาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 40 คนค่ะ 2. ทำการเก็บข้อมูลก่อนใช้บทเรียนสำเร็จรูป โดยให้ผู้เรียนทำการทดสอบก่อนเรียน 3. จัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปให้กับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 40 คน และทำแบบทดสอบระหว่างเรียนค่ะ 4. เก็บข้อมูลหลังการใช้บทเรียนสำเร็จรูป โดยให้ผู้เรียนทำการทดสอบหลังเรียนค่ะ 5. ตรวจผลการทดสอบ 6. นำผลการทดสอบมาเปรียบเทียบความสามารถในการเรียนรู้ระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้บทเรียนสำเร็จรูปค่ะ สุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ 5 วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล 1. หาค่าสถิติพื้นฐาน 2. หาประสิทธิภาพของบทเรียนสำเร็จรูปตามเกณฑ์มาตรฐาน 80 ต่อ 80 โดยหาค่า E1 และ E2 ค่ะ 3. หาคุณภาพแบบทดสอบการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยหาค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Niwat Khankruer ครับ รับผิดชอบและดูแลบทที่ 4 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผลการวิเคราะห์ข้อมูลของการวิจัยผลการใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการพัฒนาการปลูกและบำรุงรักษาพืชผักสวนครัว มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขจรโรจน์วิทยาครับ การวิจัยนี้ผู้วิจัยได้ใช้เทคนิคการวิจัยแบบกึ่งทดลอง Quasi Experiment นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบ Cluster Random Sampling โดยจำนวนประชากรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมดนั้นมี 275 คน สุ่มตัวอย่างขึ้นมาแบบ วิธีการสุ่มแบบยกกลุ่มนะครับ ได้จำนวนประชากรมา 40 คนนะครับ ผลของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็ได้วิเคราะห์ตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ ก็คือ 1 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนที่เรียนด้วยชุดบทเรียนสำเร็จรูปนะครับ 2 เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการใช้บทเรียนสำเร็จรูปนี้ครับ โดยผู้วิจัยได้เสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบวัตถุประสงค์ของการวิจัยดังต่อไปนี้ ผลของการวิเคราะห์ข้อมูลได้ถูกแบ่งออกเป็น 2 ตอนด้วยกันนะครับ ตอนที่ 1 ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นะครับ มีหัวข้อย่อยๆด้วยกันก็คือ 1.1 ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ 1.2 ประสิทธิภาพของแบบเรียนสำเร็จรูปนะครับ โดยใช้การหาตามเกณฑ์มาตรฐานโดยหาจาก E1 และ E2 ก็คือ 80 หน้า แล้วก็ 80 หลังครับ ส่วนในตอนที่ 2 นั้นก็คือผลของความพึงพอใจต่อการใช้บทเรียนสำเร็จรูปนะครับ ครับผู้วิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูลตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยและมาสรุปผลของการวิเคราะห์ข้อมูลดังต่อไปนี้ เรื่องการพัฒนาการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขจรโรจน์วิทยานั้นได้ผลหลังจากการใช้บทเรียนสำเร็จรูปมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 33.10 ค่าซิกมีค่าเท่ากับ 0.00 ซึ่งต่ำกว่า 0.05 แสดงว่าค่าเฉลี่ยหลังการเรียนรู้นั้นสูงกว่าก่อนการเรียนรู้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ครับ ในหัวข้อต่อไปผลของประสิทธิภาพแบบเรียนสำเร็จรูปวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี เรื่องการพัฒนาการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีประสิทธิภาพเท่ากับ 50.87 ต่อ 82.75 ซึ่ง 80 หลังนั้นมีค่าสูงกว่าเกณฑ์ครับ หัวข้อต่อไปผลความพึงพอใจต่อการใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการพัฒนาการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขจรโรจน์วิทยานั้นมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.94 และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีค่าเท่ากับ 0.45 แสดงว่าค่าความพึงพอใจอยู่ในระดับมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์แตงจุ้ย รับผิดชอบทำวิจัยบทที่ 5 สรุปผลการวิจัย อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ วัตถุประสงค์ในการทำวิจัย 1. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียน ที่เรียนด้วยชุดบทเรียนสำเร็จรูป เรื่องการปลูกและการบำรุงรักษา พืชผักสวนครัว กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขจรโรจน์วิทยา 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการใช้บทเรียนสำเร็จรูป เรื่องการพัฒนาการปลูกและการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัว สรุปผลการวิจัย 1. ผลของประสิทธิภาพแบบเรียนสำเร็จรูป วิชาการงานและเทคโนโลยีเรื่องการพัฒนาการปลูก และบำรุงพืชผักสวนครัวสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีประสิทธิภาพ 50.87 ต่อ 82.75 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ 80 ต่อ 80 2. ผลพึงพอใจในบทเรียนสำเร็จรูป เรื่องการพัฒนาการปลูกและบำรุงรักษาพืชผักสวนครัวของนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขจรโรจน์วิทยานั้น มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.94
No one likes to be let down. I know she loves the sunrise. No longer sees it with her sleeping eyes, and I know that when she said she's gone.